หนูทดลอง Little Explorers
สนับสนุนโดยบ้านและสวนแฟร์ Mid Year วันที่ 1-10 สิงหาคมนี้ ที่ไบเทคบางนา
ช่วงเด็กพาเที่ยว เพื่อนๆคะเพื่อนๆเคยเห็นสัตว์ที่หูใหญ่มาก แล้วก็ตัวเล็กนิดเดียว เดี๋ยวเราจะมาหาคำตอบที่นี่กันนะคะเฮ้ Little Zoo Cafe ค่ะ ตามมาเลยนะคะข้างในจะมีอะไรบ้าง
คาเฟ่นี้ไม่ธรรมดาเลยนะคะ เพราะเขาพาสัตว์จากหลายที่มาให้เราได้สัมผัสใกล้ๆ ทั้งน้องหมา น้องแมว และมีเจ้าแรคคูนด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาอันนี้นะก็ทางร้านเราจริงๆจะเปิดเป็นรอบนะคะรอบละ1 ชั่วโมงก็จะมี รอบเวลาตามนี้เลยแล้วก็ส่วนตัวค่าบริการแพ็กเกจของทางร้านอันนี้เป็นผู้ใหญ่450ได้เครื่องดื่มคุกกี้แล้วก็ถุงเท้าน้องถ้าสูงไม่เกิน120ราคาเด็ก350บาทแต่ถ้าสูงเกินแล้วจะเป็นราคาผู้ใหญ่เหมือนกันเลย
หนู 120พอดีค่ะ
อ๋อโอเคค่ะก็คือเดี๋ยวน้องชาบูต้องเลือกเครื่องดื่มหนึ่งแก้วนะคะเป็นร้อนหรือว่าเย็นก็ได้ตรงนี้เลยค่ะ
ค่ะ โกโก้คุกกี้ค่ะ
โอเคเป็นโกโก้คุกกี้เย็นนะคะ
เอาเย็นนะคะ
โอเคได้ค่ะแล้วก็อันนี้จะเป็นกฎของทางร้านน้องจะรับเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยดีคะ
ภาษาไทยค่ะ
ภาษาไทยนะอันนี้ก็เป็นกฎกติกาของทางร้านนะแล้วก็ตัวนี้สัตว์ทุกตัวของเราทางร้านเราจะได้รับเป็นวัคซีนครบเรียบร้อยแล้วก็คือไม่ต้องกังวลถ้าแบบเกิดรอยขีดข่วนหรือว่าอะไรประมาณนี้ก็เดี๋ยวเชิญด้านนี้เดี๋ยวจะมีพี่ๆให้เป็น ตัวตั๋วเข้าไปด้านในแล้วก็ถุงเท้าให้เปลี่ยนก่อนเข้าไปเล่นด้านในโอเคแล้วก็ก่อนเข้าต้องเปลี่ยนถุงเท้าก่อนเข้านะคะ
ค่ะ
เพื่อป้องกันโรคติดต่ออะไรประมาณนี้แล้วก็ถอดรองเท้าไว้ตรงนี้ได้เลย
ไล่แบบมาแล้วค่ะนี่
ค่าเข้าชมคนละ 350 บาท ได้เครื่องดื่ม 1 แก้ว ถุงเท้า 1 คู่ และก็ขนมด้วยค่ะ
เดี๋ยวเราต้องใส่ถุงเท้าก่อนเข้าไปข้างในนะคะ
เดี๋ยวรบกวนน้องชาบูล้างมือตรงด้านนี้ก่อนเข้าไปเล่นด้านในนะคะเพื่อป้องกันโรคติดต่อค่ะ
ค่ะ
ก็โซนแรกของเราจะเป็นโซนคอกี้นะคะเพราะว่าด้านนี้จะให้ลูกค้าก่อนเข้ามาเล่นจะเป็นโซนแรกเลยก่อนที่จะเข้าไปเล่นโซนอื่นๆซึ่งสัตว์จะต่างกันก็สามารถนั่งเล่นหรือว่าจับน้องถ่ายรูปเซลฟี่ได้ปกติเลย อันนี้จะเป็น French Bulldog เป็นน้องหมาเหมือนกันชื่อบิลลี่ค่ะ
ตัวนี้จำชื่อง่ายสุดเลย
ใช่ชื่อบิลลี่อันนี้ชีสเค้ก พร้อมไปโซนต่อไปหรือยังคะจะมี 2โซนให้เลือกจะเป็นห้องแรคคูนตัวอ้วนๆหรือว่าจะเป็นไปดู
พร้อมค่ะ
fennec fox ตัวเล็กๆหูใหญ่ๆต่อไปเป็นห้องแรคคูนนะคะเหมือนเดี๋ยวไปโซนนั้นไปได้เลย
ไปดูนี้ก่อนเข้าไปดูไปนี้ค่ะ จักรจีค่ะ
แรคคูนเป็นสัตว์ที่ฉลาดมากๆเลยนะคะ ถ้ามีกิจกรรมให้เขาได้เล่น เขาก็จะไม่เครียดและก็สนุกกับผู้คนด้วยค่ะ แต่ว่าแรคคูนที่นี่ดูท่าทางจะขี้เซาน่าดูเลย
อันนี้จะเป็นตัว popular ของที่นี่เลยซึ่งลูกค้าก็จะชอบมาเล่นกับน้องๆเพราะน้องอ้วนน่ารักเป็นสัตว์ที่ขี้เกียจของทางร้านเลยอันนี้ก็คือลูบได้จับได้ปกติเลยค่ะ
อ๋อแล้วไม่แคท
เดี๋ยวตอนนี้น้องเขานอนอยู่อยากดูเขานั่งไหมคะเดี๋ยวจะเอาน้องมานั่งให้แครกเกอร์มาทำงานเร็วลูกโอ้มาค่ะอุ๊บ
อยากค่ะ
นี่ตัวใหญ่มากตัวใหญ่ไหมคะ
โอ้ ตัวอ้วน
โอเคป่ะเดี๋ยวมานั่งกัน ใช่เขาจะนุ่มเหมือนคนเลยปกติ
น้องกินอะไรเป็นอาหาร
ที่ร้านให้เป็นอาหารสุนัขแล้วก็เป็นพวกผักผลไม้ประมาณนี้เลย
น้องกัดขนตัวเองทำไมเหรอคะ
ทำความสะอาดขนจะเหมือนน้องแมวค่ะ น้องชาบูอยากไปดูสัตว์ตัวต่อไปไหมคะจะเป็นสัตว์ตัวหูใหญ่แต่ว่าตัวเขาจะเล็กนิดเดียวอยากรู้ไหมคะว่าเป็นตัวอะไร
อยากค่ะ อยากค่ะ
เดี๋ยวจะเป็นห้องด้านนี้เลยจะเป็น fennec fox จะเป็น fox ตัวที่ ไซส์เล็กที่สุดในโลกเลยแล้วก็จะมีหูที่ใหญ่ปกติตามธรรมชาติแล้วน้องเขาจะอยู่ในทะเลทรายเขาจะมีหูใหญ่ไว้ระบายความร้อน
อ๋อเอาไว้บังแดดอ๋อเอาไว้บังแดด
นี่จะเป็นห้องนี้ นี่จะเป็นห้องนี้ แต่หนูอย่าเพิ่งจับเขานะคะเผื่อน้องเขาอาจจะตกใจอยู่
อ๋อ
น้องเขาใช่
ตาเล็กจัง
ใช่อยากจับน้องไหมถ้าจับแล้วเป็นตัวนู้นเขาจะไม่ค่อย ทำร้ายคนเท่าไหร่มาเดี๋ยวเราจะ
แต่ว่ามันจะดุเหรอ
เขาจะเป็นสัตว์ที่ขนนุ่มที่สุดในโลกเลยหนูลองจับดูน้องเขาจะนุ่มๆไหมนี่ลูบๆได้ปกติเบาๆนะคะ
ไม่ ตัวทำไมตัวอื่นมันกัดล่ะ
ตื่นไม่กัดค่ะแค่น้องเขานอนอยู่เขาจะรำคาญเวลาเราไปยุ่งกับเขาค่ะ ห้องนี้จะเป็นห้องของชิวาว่าแล้วก็น้องแมวนะคะ อยู่รวมกันแล้วก็จะมีห้องที่แยกกันออกไปเป็นพวก fox ใหญ่แล้วก็ห้องชินชิล่าส่วนมากห้องนี้ลูกค้าจะมาอยู่กันเยอะเพราะว่าน้องๆเขาจะขี้อ้อนน้องชิวาว่าเขาชอบขึ้นนั่งตักจะเป็นแบบนี้เลยอันนี้จะเป็นชิวาว่าพันธุ์ขนยาวแล้วที่บ้านน้องชาบูเลี้ยงหมาไหมคะ
เธออยา เธอถอย เลี้ยงค่ะ
โอ้ชื่ออะไรคะ
ชื่อบีลิสมาตามีล่าแครี่
อ๋อเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ยแล้วเป็นน้องหมาพันธุ์อะไรคะ
เป็นไซบีเรียนฮัสกี้ค่ะ
อ๋อ
หอมอ่ะ
โอเค ต่อไปเราจะมาดูห้องเป็นชินชิล่าน้องจะเป็นสัตว์ฟันแท้ที่ตัวเล็กแล้วก็ขนที่จะนุ่มที่สุดในโลกเลยก็นี้จะเป็นชินชิล่ามีทั้งหมด4ตัวแต่น้องเขาจะขดๆนอนกันอยู่ใช่จะเป็นหนูหน้าเขาจะคล้ายๆกระต่ายชอบมีลูกค้าชอบทักว่าเหมือนกระต่าย
พี่
จริงๆแล้วน้องจับได้สามารถจับได้แต่ว่าค่อยๆเอามือลูบๆหัวได้เลย
มันมีตัวสีขาวด้วย
ใช่จะขดอยู่กันด้านในยื่นใบมือตรงนี้หรือว่าให้เขาได้เลย
ขอชิมได้ไหมคะ กินไหมคะ กินไหมคะ
กินไม่ได้ค่ะของร้อน น้องเขาจะแทะแทะแทะเขาจะมีสองมือ
ขอดูไส้หน่อยไส้เลยนี่ตัวสีขาวนี่ไง
น่ารัก เอาอีกไหมคะนี่อ่ะจะได้ให้เหมือนกัน
อยากให้ อยากให้ตัว
โอ้ตัวเดิม โอเคมาห้องสุดท้ายของเราจะเป็นห้อง Fox นะคะเป็น Fox ใหญ่ ตัวนี้จะเป็น White Fox แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งเป็น Marble Fox จะอยู่ตรงนู้น อันนี้ชื่อชาลอต
ฉลอง
ใช่
น้องชอบกินอะไรเหรอคะ
มานี่ก่อน น้องจะชอบกินอกไก่ตากแห้งเนาะแล้วก็ที่ร้านก็ให้เป็นอาหารสุนัขเหมือนเดิมปกติมีให้พวกผลไม้ด้วย นี่
เออ
น่ารักไหม
น้องอุ้มได้ไหมคะ
น้องอุ้มไม่ได้เลย
ในงาน Amarin Baby and Kids Fair ที่ผ่านมา มีรถครอบครัวรุ่นหนึ่งที่เชื่อว่าหลายบ้านกำลังมองหาอยู่เลยค่ะ นั่นก็คือ Toyota Innova Zenix รถที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานและใส่ใจทุกคนในบ้าน Toyota Innova Zenix เป็นรถอเนกประสงค์ระดับพรีเมียมที่ออกแบบมาเพื่อครอบครัวอย่างแท้จริง ภายในกว้างขวางนั่งสบายทั้ง 3 แถว ไม่ว่าจะคุณพ่อคุณแม่ ลูกๆ หรือแม้แต่คุณยายก็เดินทางไปด้วยกันได้ครบค่ะ หลังคาซันรูฟเปิดได้ช่วยให้ทุกการเดินทางกลายเป็นประสบการณ์ที่ดีของเด็กๆ มองท้องฟ้ารับแสงธรรมชาติเพลินทุกเส้นทางค่ะ เบาะแถว2แบบ captain seat นั่งสบาย มีที่วางแขน พร้อมช่องชาร์จ USB ทุกตำแหน่ง นั่งไกลแค่ไหนก็ไม่เบื่อไม่งอแงแน่นอน ข้าวของเยอะแค่ไหนก็ไม่เป็นปัญหาค่ะ พื้นที่เก็บของด้านหลังกว้าง ใส่ได้ทั้งของเล่น เสื่อปิกนิก หรือของใช้คุณยายก็ยังเหลือที่ แถมยังมีประตูท้ายเปิดปิดไฟฟ้า แค่กดปุ่มเดียว มือไม่ว่างก็จัดการได้ง่ายมากค่ะ และที่สำคัญที่สุดก็คือความมั่นใจในการเดินทาง เพราะมาพร้อมกับ Toyota Safety Sense ระบบความปลอดภัยรอบด้านที่ช่วยดูแลทั้งครอบครัว ทั้งหมดนี้ทำให้ Toyota Innova Zenix ไม่ใช่แค่รถครอบครัวธรรมดาธรรมดา แต่คือรถที่เข้าใจครอบครัวอย่างแท้จริงค่ะ
พี่หลิวค่ะวันนี้หนูชอบมากๆเลยค่ะได้เจอน้องหมาได้เจอและคุณเจอพี่เกียรติแล้วก็ได้เจอน้องหมาชิวาว่าก็ได้เจอหลากหลายเลยค่ะ
อืม อ๋อ ใช่น่ารักไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อหนูชอบไหม
ชอบค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ
พี่หลิวค่ะถ้าเพื่อนๆสนใจอยากมาที่นี่ที่นี่มันเปิดปิดกี่โมงเหรอคะ
ถ้าเป็นตัวร้านร้านจะชื่อว่า Little Zoo Cafe นะคะที่นี่จะเปิดเป็นรอบรอบละ1 ชั่วโมงตั้งแต่ 11โมงจนถึง1ทุ่มเลยถ้าน้องๆคนไหนสนใจมาแนะนำให้จองมาก่อนเผื่อ walk in มาเดี๋ยวรอบเต็มนะคะ อืม
ค่ะวันนี้ก็ขอบคุณพี่หลิวมากเลยนะคะ
ได้ขอบคุณค่ะ
วันนี้หมดเวลาของน้องชาบูแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะบ๊ายบาย หนูทดลอง Little Explorers
AmarinTV.